นี่คือโคมไฟไฮเบย์โซล่าเซลล์รุ่น หนึ่งร้อย วัตต์ ปรับแสงไฟได้ สาม สี Modi Solar นะครับ โคมไฟรุ่นนี้มีแบตเตอรี่ในตัวใช้แบตลิเธียมฟอสเฟตความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์ตัวนี้สว่างได้นานประมาณ สิบสอง ชั่วโมง วัสดุตัวโคมไฟเป็น เอ บี เอส พี ซี แข็งแรงทนทาน รุ่นนี้สามารถใช้งานได้ทั้งภายในและภายนอกนะครับ สามารถยึดติดเพดานก็ได้หรือว่าจะเอาไปแขวนกับเพดานก็ได้นะครับ แผงโซลาร์เซลล์ของเขาเป็นแบบ monocrystalline ตัวนี้กำลัง หก โวลต์ หก วัตต์ สายไฟรุ่นนี้ยาว เจ็ด เมตรนะครับ กรอบแผงโซลาร์เซลล์เป็นอลูมิเนียมแข็งแรงทนทานใช้งานไปนานๆไม่กรอบไม่ขึ้นสนิม โคมไฟรุ่นนี้เป็นระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราต่อแผงโซลาร์เซลล์กับตัวโคมไฟเข้าด้วยกันเขาก็จะเป็นโหมดเปิดปิด auto มีอุปกรณ์ครบชุดพร้อมติดตั้งใช้งานนะครับ มีรีโมทควบคุมการทำงานพร้อมฐานรีโมท มีน็อตและพุกยึดแผงโซลาร์เซลล์พร้อมขายึดแผงโซลาร์เซลล์เป็นขาเหล็ก พื้นที่ส่องสว่างประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ตารางเมตรนะครับ รุ่นนี้ปรับแสงไฟได้ สาม สี มีแสงขาว แสง warm และแสงผสม ถ้าเราตั้งแสงไฟสีไหนไว้กลางคืนไฟติดเองอัตโนมัติตามแสงที่เราปรับไว้นะครับ ในตอนกลางวันที่ชาร์จพลังงานจะมีไฟแสดงสถานะการชาร์จกระพริบนะครับสำหรับรีโมทควบคุมการทำงานมีปุ่ม on off เปิดปิดการทำงานสามเหลี่ยมบนล่างเพิ่มลดความสว่าง หกเค ปรับแสงขาว สี่เค แสงผสม สามเค แสง warm สามปุ่มด้านล่างตั้งเวลาการทำงานนะครับ สนใจสั่งซื้อสินค้าจิ้มตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ